สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วครับกับลุงโบ้ Channel ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูประจำช่องครับพี่น้อง เป็น30กลีบพันตับเนาะครับพี่น้องเนาะ พร้อมกับแจ่วเพี้ยขมๆครับ ขมอำลำเลยครับมื้อนี้ ผักแกล้มเฮาก็มีหลายอย่างหลายแนวครับ มีใบชะพลู มีผักกะเดาครับพี่น้อง มีแตง โหระพา แล้วก็ต้นหอมเนาะครับพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องท่านที่บ่กินดิบ และบ่กินเนื้อนำเด้อครับพี่น้อง รับชมเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง มาๆครับ แซ่บๆนำกันกับลุงโบคือเก่าครับ ขมอำลำพี่น้อง ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับ นี่เป็นความมักส่วนบุคคลครับพี่น้อง ความแซ่บส่วนบุคคลครับ เพิ่มความขมเข้าไปอีกครับ คูณสอง ขมคูณสองครับ ห่อกับผักอีเลิศครับ หวานจ้วยครับพี่น้อง ห่อใบยะพูครับ ขมคูณสองครับ แกล้มกับผักสดๆเข้ากันครับ เป็นเมนูกับแกล้มครับ หวานๆมา <coughs> ตัดกับแจ่วเพี้ยขมๆครับพี่น้อง เข้ากันครับ ผักกะเดาก็เป็นอันซ่อนพี่น้อง แซ่บคักอีหลีพี่น้อง เสียอย่างเดียว <coughs> บ่มีหมู่นั่งกินครับ แซ่บอีหลีสำหรับลุงโบ้ครับ เมนูจุนี่ครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลุงโบ้ต้องขอลาไปก่อนครับพี่น้อง ในคลิปนี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงโบ้นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงโบ้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ไปแล้วครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ